สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆ เอฟ ซี ของเราทุกท่าน วันนี้น้องมดจะมาแนะนำสุดยอดยนตกรรมของเรานะคะ กับ Isuzu X-series สอง คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาหมาดๆเลยนะคะ ใครที่มองหารถยนต์ไว้ใช้ช่วงนี้เข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ จบจองวันนี้นะคะ รับส่วนลดทันที สองหมื่น บาทเลยทีเดียวนะคะ ต้อนรับวันหยุดสงกรานต์กันนะคะ นอกจากส่วนลดสุดคุ้มแล้วนะคะ ยังมีโปรโมชั่นของแถมเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษีพรบนะคะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีค่าประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะพี่ๆอย่าลืมเข้ามาดูและทดลองขับกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยนะคะ ว่าสองคันนี้แตกต่างกันอย่างไรนะคะสำหรับคันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาหมาดๆนะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆนะคะ ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะคะ ราคาหน้าร้านอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาททั้งสองคันนะคะ จบจองวันนี้นะคะ รับส่วนลดทันที สองหมื่น บาทนะคะ แคมเปญพิเศษนะคะพี่ๆนะ นอกจากพี่ๆจะได้รถสวยโดนใจแล้วนะคะ ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สามจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะพี่ๆมีโปรช่วยผ่อนนะคะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานถึง สิบสอง เดือนเลยทีเดียวนะคะ เรามาดูคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ใครที่ชอบโครงสร้างเดิมๆนะคะ ได้ตัวเป็นแม็กเป็นแม็กเดิมนะคะ แต่คันนี้นะคะตัว X Series ก็รู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นตัวพิเศษนะคะ ได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ X Series ง่ายๆเลยนะคะ จะมีสัญลักษณ์เป็นตัวสีแดงนะคะ แซมตัดสีดำของเรานะคะ ก็จะทำให้โดดเด่นและก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เรามาดูภายในกันค่ะ อันนี้ยังไม่ได้คลีนเลยนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้าทูโทนนะคะ เป็นเบาะดำแดงนะคะ อันนี้ให้ดูสภาพที่ยังไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพิ่งเข้ามาหมาดๆนะคะ มาดูด้านหลังนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นป้ายทะเบียนขอนแก่นนะคะ แต่เราเดี๋ยวเราจะย้ายเข้ากรุงเทพให้นะคะ คันนี้ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันทั้งสองคันนะคะใครสนใจแบบเดิมหรือว่าแบบแต่งซิ่งก็เลือกได้เลยนะคะ พี่ๆราคาเท่ากันนะคะ แต่เรามาดูไฮไลท์คันนี้กันนะคะ คันนี้หล่อยังไงนะคะ แต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงแม็กแต่งซิ่งขอบ สิบเจ็ด ลงแม็กแต่งซิ่งนะคะ ลงแม็กแต่งซิ่งขอบ สิบแปด นะคะ มีเครื่องเสียงชุดใหญ่ด้วยนะคะ อันนี้น้องยังไม่เคยรีวิวให้พี่ๆได้ดูนะคะ มีแต่ภาพถ่ายที่เพิ่งเข้ามานะคะ และน้องก็อัปเดตรูปให้ดูจากสภาพจริงๆเลยนะคะ ยังไม่ได้คลีนด้วยนะคะ คันนี้ เราไปดูภายในกันนะคะ เครื่องเสียงแน่นมากเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ แถมได้รับส่วนลดจากราคาหน้าร้านอีก สองหมื่น บาทนะคะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ นอกจากจะได้ส่วนลดสุดคุ้มแล้วนะคะ พี่ๆยังจะได้ฟรีภาษีพรบ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอน ฟรีค่าประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยนะคะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะคะ นอกจากเครื่องเสียงจะแน่นแล้วนะคะ จอนะคะ เป็นจอ Android นะคะ คันนี้ จอ Android สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธ Google Google Map ได้หมดเลยนะคะ ไมล์ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะคะ เก้าหมื่นห้าพัน โลนะคะ เครื่องเสียงแน่นมากนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ ไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ ใครชอบแบบแต่งซิ่งหรือชอบแบบโครงสร้างเดิมนะคะ เข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ แถมโปรโมชั่นคุ้มมากๆนะคะ คุ้มสุดคุ้มเลยนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ปี สองพันสิบสี่ สนใจเป็นตัวไหนเข้ามาจับจองกันได้เลยนะคะ เต็นท์ของเราอยู่ตรงตลาดรถยนต์ ดี ซี เค อยู่ตรงสี่แยกบางพลีอยู่ฝั่งเทพารักษ์กมที่ สิบเอ็ด ติดกับปั๊ม พี ที นะคะ เข้ามาดูมาทดลองขับกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้น้องมดต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ